สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับ อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ มาอยู่กับบอนไซมะพร้าว นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมา โอ้เกือบครึ่งเดือนแล้วนะครับสำหรับบอนไซมะพร้าวนะครับ ก็ วันนี้ ก็ จะมา ดูปัญหานะครับนี่เจอ เพลี้ย นะครับ ไม่มั่นใจว่าเพลี้ยอะไรนะครับเนี่ย เพลี้ยติด กินตามใบนะครับ วันนี้ก็เลย จะลอง ใช้ ผงซักฟอกนะครับ ละลายน้ำแล้วก็จะใช้แปรงขัดดูนะครับ เนี่ย ถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะครับ เดี๋ยวก็จะไป ลามไปต้นอื่นนะเดี๋ยวจะลองรักษาดูก่อนนะครับ ดูว่าใต้ใบมีไหมนะมันมีทั้ง ใต้ใบไม่มีนะครับเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบนนะเป็นแค่ใบเดียวอ่ะตัวนี้เริ่มมา เดี๋ยวลามมาที่ใบนี้แล้วเนี่ยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำผงซักฟอกกันเลยอ่ะก็ แรกก็ละลายผงซักฟอกกันเนาะ น้ำพอประมาณนะครับ แล้วแต่นะครับถ้าหลายต้นก็ ผมจะลองทำแค่ต้นเดียวก่อนเนาะเพราะว่ามันขึ้นเริ่มขึ้นแค่ต้นเดียวนะครับ ลองดูผมก็ใช้ผงซักฟอกประมาณนี้ครับ ยี่ห้อใดก็ได้นะยี่ห้อใดก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆมีเลย ละลายผงซักฟอก มาเนาะ เราจะใช้แปรงสีฟันเก่านะครับเนี่ยแปรงสีฟันเก่า ไป ทำความสะอาดที่ต้นมะพร้าวกัน ก็ค่อยๆขัดไปเนาะ ข้อดีของผงซักฟอกนะครับ มันจะจับอยู่ที่ใบเลยนะครับ จับอยู่ที่ใบเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆรูปไป อันนิ้วสะกิดสะกิดออกด้วยนะครับ มันอาจจะเป็น รังของมันก็ได้นะ เราก็ไม่ได้มีความรู้เกษตรนะครับ ว่ามันเป็นเพลี้ยอะไรกันแน่นะครับ ชอบกินใบมะพร้าว ก็ ไม่ต้องไปล้างออกนะครับ ไม่ต้องไปล้างออกให้เขาแห้งไปเองเลยนะฮะ แล้วเพลี้ยมันก็ จะหนีไปเองนะผมเคยใช้กับต้นอื่นนะครับ ไม่ใช่ต้นมะพร้าวต้นมะกรูดต้นมะนาวอย่างเงี้ยที่มันเป็นเพลี้ยเนี่ย ปรากฏว่ามันหายนะครับ ก็เลยจะลองกับต้นดูกับต้นมะพร้าว นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แตกใบจริงเนี่ย ลดลงไปเลย ตาใบมีเราก็ เอาชโลมให้ทั่วเลยนะครับชโลมให้ทั่วเลย ขัดไม่ออกไม่เป็นไรนะครับปล่อยไว้อย่างนี้เดี๋ยวมันก็หายไปเองนะ มันก็จะเริ่มแตกใบจริงแล้วแหละนะ ชโลมให้ทั่วทุกใบเลยนะครับชโลมให้ทั่วเลย ใช้เล็บช่วยด้วยนะสะกิดสะกิดนะ ตรงที่มันเป็นตุ่มๆนี่ฮะนี่ เห็นไหมครับ เป็นตุ่มๆอย่างเงี้ยเพลี้ยนะครับเนี่ย ใช้นิ้วสะกิดสะกิดออก โอเคเราก็ชโลมไม่ทั่วเลยนะแฟบนะ น้ำผงซักฟอกนะติดเรียกแฟบ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว มันก็จะเคลือบ ใบมะพร้าวของเราเนาะ เนี่ย มันมีสารลื่นๆเหมือนกับ อะไรล่ะเคลือบไว้นะเหมือนกับฟิล์มบางๆเคลือบไว้เนาะ เหมือนกับเราซักผ้าแหละเนาะซักผ้าล้างไม่หมดนะมันก็จะเป็นลื่นๆเนาะผงซักฟอกผงซักฟอก โอเคท่านผู้ชมนะครับ ก็ถ้ามีต้นอื่นนะแล้วก็เอาไปชโลมให้หมดทุกต้นเลยนี้ เดี๋ยวเราก็จะ แต่ง ต้นนิดหน่อยนะครับ ก็ การนี้ก็เอาออกเลยนะครับ เลย
ก็ได้ตึง การเรือแล้วก็ เอา กาบมันออก
ตัวนี้จะไว้ครึ่งเดียวเนาะ จะไม่ออกหมดโอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็ คลิปนี้ก็ ไว้ประมาณนี้ครับ ก็มา บอกวิธีนะ ทดลองนะถือว่าเป็นการทดลองก็แล้วกันเนาะสำหรับ เพลี้ยที่มันจับตามใบมะพร้าวนะครับ เพลี้ยน้ำตาลนะเรียกมันเพลี้ยน้ำตาลก็แล้วกันนะมันเป็นจุดๆๆเงี้ย นะครับ แล้วก็จะทำให้ใบของมะพร้าวเนี่ยมันไหม้นะฮะอย่างตรงนี้นะครับ มันจะไหม้นะ ไหม้เป็นสีน้ำตาลเลยนะไหม้เป็นสีน้ำตาลถ้าเราไม่เร่ง กำจัดมันนะครับมันก็จะลามไปต้นอื่นนะอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ